ต้องให้เดย์ขับตามให้ทันก่อน
อย่างร้อนเลยฮะ
เดย์มันทิ้งช่วงเดย์ต้องขับตามให้ทันเพื่อนหน่อยทิ้งช่วงนานจะหลุด
มึงไหวไหมไอเดย์มึงซ้อนไหม
แล้วใครขับอ่ะ ไอ้ต้าขับอ่ะ
ไอ้ต้าก็ไปซ้อนไง
แล้วเหลือคัน
ก็เอาคนคนหนึ่งมาขับรถไอ้ต้าไอ้เออมุกคันไอ้ต้อมอย่างเงี้ย มึงไปนั่งซ้อนไอ้ต้อม ไอ้เดย์ไปซ้อนไอ้ตั้ม
อ่า
แล้วก็เอาคนหนึ่งอะไอ้ฮ้อเนี่ยมาขับรถมึง
เอาแล้วรถแล้วรถไอ้ฮออ่ะ
อ่ะกูขับให้ก็ได้
เดี๋ยวแล้วรถมึงอ่ะ
เรื่องมากเรื่องมึงอ่ะ
เบียร์
เออ
เอามันมา
เสียบ้าถามอะไรอย่างงี้ผู้หญิงก็ว่าโอเคนะ
ตั้ม
เหี้ยอะไรอย่างงี้
เอามันมา
เจอมันไหมขับตามมาอยู่แบบแบบมึงเจอมันไหม เจอ เอามันคืนไป
เฮ้ยมี มีโฟมล้างหน้า
ไม่ต้องเอาป้ายจริงก็ได้วางข้างก็ได้แล้วเลอะไหมล่ะ
หน้ามัน สถานที่แลนด์มาร์คของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจ่าโบ้ครับผม สิ่งที่เด็ดของร้านนี้ครับก๋วยเตี๋ยวไม่เท่าไหร่ครับแต่วิวครับวิวหลักล้านครับซึ่งเราต้องห้อยขากินก๋วยเตี๋ยววิวสวยมาก
ชี้ไปทำไม
ชี้ให้ไปดูวิว
ไม่ดูไม่อยากดูไม่อยากดูวิว เนี่ยอยากดูอ่ะ
ฮะ ใช่เพราะกูดูกูดูดีกว่าวิวใช่ไหม
ไม่ดูไอ้มึงแปรงฟันมายังว่าแปรงมายังว่า
ดูวิวดิเฮีย
นี่ทำไมพิธีกรอาหารสกปรกเนาะ
โอ้โห
สาวช้างเผือกจ่าโบ้ชื่ออะไรครับ
สองชื่อ หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้านายะคนนี้ให้ตั้งห้าร้อยเลย
นายะเบอร์โทรเบอร์โทรคนนี้คิดตัวละกี่บาทครับ
ตัวละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
สิบตัวห้าร้อยบาท
ห้าร้อยเลยเหรอจ่ายไปห้าร้อยก็ไม่มีตังค์เติมโทรศัพท์โทรอยู่ดี
โอ้ย
พอลงเหรอ
น่าจะ เลยไปที่ต้องเบี่ยงซ้ายลงเข้าถ้ำลอดน่าจะตั้งแต่ถนนใหญ่เพราะถ้าในซอยไม่น่าจะหลงกันนานขนาดนี้
ตรงมาแล้วนิดเดียวเองประมาณแบบสองร้อยเมตรแล้วเบี่ยงซ้ายลงมาเลย
มีทางเบี่ยงลงมา ตรงขึ้นไปยาวงั้นมึงต้องกลับมาก่อน
มึงต้องกลับมาปางมาผ้าก่อนนะ
ตอนนี้ครับเรารอเฮียฮออยู่หน้าถ้ำลอดในระหว่างที่รออยู่นั้นก็ มีเด็กถิ่นแถวนี้เหมือนเห็นพวกเราแล้วแบบเช็คอยู่ว่า
ใช่ไม่ใช่
ใช่หรือเปล่าหน้าตาเหี้ยๆคุ้นๆอย่างนี้เขาทำการเช็คจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็มองมาน่ะมองมาแล้วอันนี้เขาจ้องทางผมผมจะจ้องตาเขา
มองหาต้าตอนนี้มองดูต้า
เขาเปิดโทรศัพท์เช็คเลยนุ้ย
กูแกล้งเดินเฉียว
อ่าดูหอยหอยหอย
เหี้ยเหี้ยต่างกี้วะเนี่ย
หอยหอย
เรามองใช่ป่าวเดี๋ยวเราจะส่งเบียร์สดคนที่สองไปไปเดินโฉบแล้วให้เขาเช็คตอนนี้เขาเช็คกับพี่เจมส์อยู่เขาเช็คแล้วก็มองที่พี่เจมส์ เราจะจะเราจะให้เขาแน่ใจแล้วเขาเขาให้เขามาหาเอง
กูว่าแกล้งน้องเขาเราแกล้งเดินไปแล้วเรียกชื่อเป็นชื่ออื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นุ้ยไปไหน
ฮะ
ร้อยดู
อะไรล่ะไอ้บุ๋มไอ้ดูไอ้ดูไปไหนดู ไปไหนดู ไอ้ สมอย
ตาแดกไอติมป่ะ เอาอะไรลูก
หา
ลูกไหม
ดูเฟเฟ่อยู่เฟเฟ่อยู่
ถ่ายรูปกันไหม
เฮ้ยก็บอกกูหน้าเหมือนเฟเฟ่เว้ย
เราอยู่เฟเฟ่
แม่ไอ้โหน่งก็
ไอ้โหน่งก็พูดไป
โหน่งไหน โหน่งอะไรที่คุยยัด
พี่ถ่ายให้
มา
ไปไหน
Along the seashore, close together, hand in hand, me and my Kathy, writing letters by the sea.
ไปไหนกันมา
มึงเลยไปไหนมา
ไปจุดพักรถตรงนู้นมาไง
ถึงกิโลเลยเหรอ
ที่มึงไปกินไข่ต้มกัน
โอ้ย ไป
จริงเหรอตรงนู้นเลยเหรอ
ออกมาตรงไงกูก็ตรงกูก็ซัดยาว
มันมีเบี่ยงสายลงด้วย
นะ
เออ
We were walking along the seashore, close together, hand in hand.
ตรงนี้ไฮไลท์ของทางเหนือค่ะด้วยเสาหินข้างบนย้อยลงมาข้างล่างก็งอกขึ้นมันจบกันเป็นเสาหิน
อ๋อ ข้างล่างงอกขึ้นบนย้อยลงมา
ค่ะ
โหงอกมาแบบนี่เลยอะ ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ก็หินงอกป่ะครับ อันนี้หินยอกหินย้อยครับ ฮะ
อันนี้ฟัน
งอกงอกหรือย้อย
ฟันกู
อ๋อเหรอ
The raging sea took her away, my darling Kathy, away from me. Never find her gone.
ดีไหม
ดีมากเลยแปลกดีครั้งแรกเลยที่มาแบบ ล่องเรือคือสวยมาก
เจ๋งตรงแพไม้ไผ่นี่แหละ
เดี๋ยวอ่าออกจากถ้ำลอดครับ จะไปแวะกินน้ำซื้อชากันที่หมู่บ้านรักไทย แล้วเดี๋ยวค่อยไปนอนกันที่ปางอุ๋ง
When I see that girl walking down the street, she look fine. When I see that girl walking down the street,
ไหนดูหมูแดงหน่อย เยดโด ลื่นใช่ไหม
นั่นแหละโอ้พวกกูชะลอกันตัวเหยียดเลยเฮ้ย
ไหนดูกางเกง
นี้หมูแดงแน่
ในเสื้อในเสื้อเป็นอะไรบ้าง
เสื้อไม่เป็น
โอ้ยลงเยอะเหมือนกันนี่ดำหมดเลยนี่
ๆแล้วมันคือแหกโค้งฮะ
ไม่ไม่
ไม่มีใครเห็นเลย
พอจะเลี้ยวใช่ปะล่ะเห็นแล้วมันเป็นทรายกูว่าหักหักเสร็จแม่งลื่น ลื่นทรายลื่นทรายอ่ะ
แพทเนี่ย
แพดหน้าล้อหน้าแล้วกูก็ไอ้เหี้ย แพดหน้าเสร็จกูก็เอาวะ
หน้ามันเป็นเหล็กแล้วอ่ะทิ้งตัว
หน้าเป็นเหล็กแล้วอ่ะ ทิ้งตัวดีกว่า
When I see that girl walking down the street, she look fine. And you know how I want that little girl to be mine. Yes, I love that girl, even though I don't know her name. Although I've never met her.
ตอนนี้เราอยู่ปางอุ๋ง
ใช่
กูจะให้กล้องมึงไปถ่ายอะไรก็ได้ first impression แรกของปางอุ๋งแล้วเล่าเรื่องของตัวเองที่ปางอุ๋งมาเอาไป ถ่ายเสร็จแล้วเอาให้เพื่อนถ่าย
จัดให้ครับนี่เลย First Impression แรกครับอ่างเก็บน้ำปางอุ๋งครับสวยมากครับบรรยากาศโคตรชิลครับเดี๋ยววันนี้เราจะนอนเต็นท์กันนะครับนอนเต็นท์ริมแม่น้ำเลยครับผมชิลสัตว์
ถึงแล้วครับปางอุ๋ง
สิ่งที่พิเศษที่สุดเข้ามาก็คือถ้ามาที่นี่เขาบอกว่าต้องเห็นสัตว์ชนิดนี้ผมจะค่อยซูมเข้าไปให้ดูนะครับป๊าบ ปั๊บนี่ครับ หงสีดำครับอันนี้คือหงสีดำอยู่กันเป็นคู่ครับ
สวยครับบรรยากาศสวยประทับใจไหมได้อยู่เลยครับอากาศดี คนน้อยเพราะว่าเป็นไม่ใช่ช่วง high season
ครับก็ first impression แรกครับของการมาถึงปางอุงก็ จะรู้สึกบวมๆที่ตานิดนึงนะครับถ้าพูดถึงบรรยากาศรอบๆของปางอุง ก็ เย็นดีครับซึ่งไม่มีแน่ในกรุงเทพ
เราไม่ได้อยู่แค่กรุ๊ปเดียว เรามีกรุ๊ป เด็กๆจากมหาลัยหรือมัธยมไม่รู้ มีบางตัวใช้ได้อยู่
โคตรเชี่ยครับ
รู้สึกว่ามันร่มรื่นมากมันเย็นอากาศเย็น
เย็นครับ
อากาศเย็นมากเหมือน
พร้อมโดดได้เลยนะครับเนี่ย
หน้าหนาวอ่ะ
คือว่า เต็นท์น่ะ
ตัวมึงโวยวาย
ไม่มีใครอยากนอนกลางหรอกเวลานอนรวมอ่ะ
ผมจะโดนแบ็คโฮคู่
เออ
เพราะว่าสามคนเนี่ยคนกันทุกคน เราก็ต้องมาหาคน
นอนกลางน้อยออกเฮียกูไอ้จัด รอกินหมูกระทะ ก็มีกลุ่มเราทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดคน หิวทุกตัว
ยังไม่
บอกว่าวันสุดท้ายแล้วรีบกลับบ้านไง
เออพรุ่งนี้กลับแล้ว
ใครกระซิบแวบ
มันนั่งคุยเมาส์มอยกันอยู่ไม่มีอะไร
เมามึงเลย โคตรมีพิรุธอะ
มันไม่รู้ด้วยมันเอาดอกมันโดน ใช่ไม่ใช่